คันนี้แม่งยอดอะ ยอดจริงสวย การเปิดโอเคตรงหมด เดี๋ยวให้รีวิวกัน สวัสดีครับวันนี้โมโตนาย พามารับรถและรีวิว Toyota Camry 2.4V กันนะครับซึ่งเป็น ตัวท็อปปี 2008 นะครับ ถ้าไม่นับรวมไฮบริดนะฮะ 2.4 ไฮบริดเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัว 2.4 เครื่อง 2004 ครับที่เป็นท็อปเลยสมัยนั้นนะฮะ ก็10 กว่าปีครับรถนะครับสภาพโอเคเลยครับ นี่ครับ สวยงามครับ Camry ส่วนใหญ่ก็จะมี2เครื่องยนต์นะครับ 2.0 นะครับ 2,000 ซีซีนะ 2.4 ฮะ มีรุ่น G รุ่น V นะครับแล้วก็มีตัวไฮบริดแล้วก็มีตัว 3.5 นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 2.0 นะฮะที่ใช้งานนิยมกัน 2.4 ก็มีบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ที่มันแตกต่างกันนะครับก็จะมีเรื่อง ตัวเบาะนะครับอุ่นได้เนาะปรับอุณหภูมิได้นะครับ ตัวนี้ก็ปกติครับมีอยู่แล้วนะฮะตัวม่านไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น 2.0 น่าจะไม่มีในปีเดียวกันนะฮะ หัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็น มีสามารถที่ปรับบวกลบได้นะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่น 2.0 เนี่ย จะไม่มีแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผลักมาได้ครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นเนี่ยปรับลงปรับขึ้นได้ครับตรงนี้ครับเนาะนะครับ ก็จะเป็น ดีครับแล้วก็ไมค์ เรือนไมค์ก็เปลี่ยนเป็น3สีได้นะครับ ตึงนะครับก็สามารถเลือกเอาสีตามที่ต้องการนะครับ อันนี้ ส่วนดิสเพลย์แล้วก็พวงมาลัยก็ยังคล้ายๆกันฮะ ก็ ดูรอบคันก่อน เนี่ย มันสวยจริงอ่ะ โอ้เป็น 2.4V ที่ สวย สวยมาก เป็น keyless ด้วยนะครับ keyless เนาะเปิดฝากระโปรงท้ายได้ นี่ฮะ ทะเบียนเปลี่ยนมาใหม่นะครับเขาเก็บทะเบียนเดิมไว้ฮะ เนี่ยผมไปเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนอะไรมาหมดแล้วเนี่ย เนาะโอเคครับก็ ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ ปิดกล้องเรียบร้อยครับบาฟุ้ง เนาะครับ keyless ก็ เป็น push start นะครับ push start เนาะโอเคครับ ก็เข้าไปนั่งแล้วเหยียบเบรกก็สตาร์ทได้เลยครับเนาะ เสานี่เหมือนเดิม เดิมหมดเลยครับทุกอย่างลงระเบลยังมีอยู่ ครับซอกในเดิม ไม่อยากแกะเลยมันแน่นมาก มันแน่นจริง นี่ก็เดิมครับ เดิมหมดทุกชิ้น ภาพเบาะยังดีอยู่นะฮะแคมรี่เนี่ย โอ้สวยจริง เบาะก็ สวยแบบนี้เลยครับ สวยก็จะเหมือน 2.0 เลยนะครับแล้วก็ memory เบาะนะครับ memory เบาะ มีให้ 3 จุดนะฮะ ก็สามารถเซตได้นะครับ โอเคนะครับ มีระบบพับเบาะพับกระจกไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ โอเคนะฮะแล้วก็กระจก ปรับออโต้นะครับ ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวด้วยเนาะกระจกมองหลังนะฮะ ส่วนพื้นฐานก็ยังคล้ายๆกันนะฮะเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมครับ คู่หน้านะครับไฟฟ้าด้วยครับ เหมือนกันนะฮะ การขับขี่พวงมาลัยต่างๆก็จะคล้ายๆกันคอนโซลก็จะเหมือนกันครับนะครับ โอเค ครับตรงหน้าก็ติดจอยดอยเรียบร้อยครับ เป็นเกียร์ชิปโทนิกขึ้นทะเบียนบวกลบได้นะครับ สวย นี่ฮะ กดล็อกก็กดนี่ ก็จะปิดจึง unlock ก็ เบาะคนนั่งหลังก็จะดีมากเลยครับ แคมรี่ทุกรุ่นเนาะ ตามที่เรารู้อยู่แล้วฮะนะครับ โอเคครับการขับขี่ แคมรี่เป็นรถที่แน่นมากครับแน่นหนานะครับเพราะว่าเป็นรถที่ต้องส่งออกด้วยนะฮะ อยู่แล้วนะครับเข้าอเมริกาเข้าแต่ละประเทศเนาะเพราะว่า เป็นโตโยต้าก็เราทราบดีอยู่แล้วว่าทนทานครับทนทานอยู่แล้ว เนาะก็ นานๆจะมี 2.4 มา 1 คันนะครับสีขาวขาวมุกด้วยเนาะ ครับรุ่นนี้นะครับไฟหน้าก็จะปรับอัตโนมัตินะครับหมายถึงว่า ไฟเลี้ยวตามนะเวลาเปิดไฟเป็น โปรเจคเตอร์นะครับ ก็สว่างในระดับหนึ่งเลยครับผมนะครับ แต่กำลังหาตัวปรับสูงต่ำไม่มีนะฮะถ้ารุ่นนี้บางรุ่นมันจะมี ปรับสูงกับต่ำตรงด้านนี้ฮะ ตอนนี้ไม่มีเนาะ แล้วก็มี อีกตัวก็เป็น Cruise Control นะครับไม่ใช่ Adaptive เนาะ ครับกดปุ๊บมันก็จะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้ครับเนี่ย โอเคนะครับ คันนี้เป็น 2.4 ที่วิ่งมาประมาณสัก กี่กิโลเนี่ย 170,000 แท้นะครับนี่เช็คตรวจเช็คที่ศูนย์แล้วนะครับเรียบร้อยครับ นะครับอัตราการกินน้ำมันก็ไม่ต่างจาก 2.0 เท่าไหร่นะเพราะว่ากำลังเครื่องดีกว่าครับนั้นเวลาเราเหยียบ แรงต่างเนี่ยมันก็จะง่ายกว่า เหยียบนิดเดียวแต่เครื่องก็ รอบเครื่องต่ำกว่าแล้วกัน ต่ำกว่า 2.0 นะครับ โอเคครับก็กำลังดีครับ เนาะ ก็โดยภาพรวมครับมันลงตัวทุกอย่างนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ไฟท้ายเป็นไฟท้ายกลมอยู่นะฮะไฟท้ายกลมเพราะฉะนั้น ไอ้รุ่นที่ตั้งแต่ปี 2010 ที่มันไฟท้ายที่มัน อุลตร้าแมนที่มันขาดไปขาดมาเนี่ยก็จะหมดปัญหาไปเพราะไฟท้ายกลมเนี่ย เรียกว่าทนทานมากครับทนทานจริงๆ ตั้งแต่ปี 2005 แล้วไฟท้ายกลมก็ยังโอเคอยู่เลยครับ ยังไม่ขาดสักดวงเลยครับเนี่ยนะครับ ทัศนวิสัยในการขับนะครับโอเคเพื่อนๆถามมาก็ ดีครับเงียบ ยิ่งหารถที่ เขาเรียกว่า หารถที่อะไรนะ สมบูรณ์หน่อยฮะไม่เคยชนมาอย่างคันนี้ครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ขับเลยคันนี้เจ้าของครับเขามีหลายคันฮะก็ ดูจากสีสันดูจากระบบเบรกโหเบรกยังใหม่กิ๊กอยู่เลยฮะดิสเบรก4 ล้อนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่เลยครับนะ เบรกเท้า เบรกมือเป็นเบรก ไฟฟ้าที่เท้านะครับจะเหยียบเท้าตรง ด้านล่างนี่นะครับมันจะมี ที่เหยียบเบรกมืออยู่เนาะ ก็ใช้คำว่าเบรกเท้าแทนแล้วกันนะ มันเวลาปลดก็เหยียบไปทีนะครับตรงเท้าด้านซ้ายเนาะ ครับ ก็แอร์รุ่นนี้ครับมันโด่งดังอยู่แล้วฮะแอร์ดูโอนะครับสามารถที่จะเซต ปรับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้อัตโนมัตินะครับและมีฮีเตอร์ด้วย เวลาหน้าหนาวครับได้ใช้แน่นอนครับฮีเตอร์นะฮะ หน้าหนาวก็จะอุ่นๆขึ้นมาเลยครับนะแล้วก็ นะ ระบบ Duo ครับสามารถเซตอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ครับถ้าเป็นออกไปมันก็จะเซต เนี่ยให้เท่ากันซ้ายขวานะครับโอเคแล้วมีแอร์ด้านหลังด้วยครับนี่แอร์ด้านหลังอยู่ตรงนี้ครับ ตรงคอนโซล กลางตรงนี้ครับด้านหลังนะครับก็จะเย็นสบายทั่วรถนะครับ นะครับ เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ราคาแบบเหวี่ยงมากครับผมเห็นตั้งแต่200,000 กว่า 200,000 กว่า 300,000 กว่า 300,000 ปลายๆมีเยอะครับแล้วแต่ผมว่ามันแล้วแต่สภาพรถแล้วก็แล้วแต่ หมายเลขไมล์ด้วยครับนะฮะถ้าเป็นรถบ้านจริงๆเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงเนาะ เพราะเขาดูแลมันอย่างดีครับ แต่ถ้าเป็นรถเช่ารถผู้บริหารรถสำนักงานอะไรต่างก็ราคาก็จะ drop ลงมาหน่อยนะครับเพราะว่า ดูจากเบาะได้เลยครับถ้าเป็นรถบ้านเนี่ยเบาะด้านหน้าก็จะสึกกว่าเบาะด้านหลังส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า เบาะด้านหลังอาจจะใช้น้อยมากครับ ยกเว้นคนที่มีครอบครัวแล้วต้องไป4 คนทุกครั้งนะอาจจะสึกเนาะแต่คันนี้ก็เบาะหลังเนี่ยสะอาดสะอาดเลยครับ มีเบาะหน้าเนี่ยที่ต้องนิดนึงฮะ แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับใช้งานได้ปกติครับไม่ซีเรียสนะฮะ นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อรุ่นนี้รุ่นใหม่เนาะ Camry ตัวใหม่ก็จะ2 ล้านหรือ2 ล้านกว่าแล้วครับ เนาะ แล้วแต่ปีด้วยครับแล้วแต่รุ่นด้วยเนาะครับมันมีรุ่นย่อยเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าย้อนกลับไป10 กว่าปีก็ตัวนี้ก็ล้านกว่านะครับ ล้านกลางๆนะฮะตัวนี้ก็2.4V นะครับเนาะครับ ครับก็วันนี้จะเอาไปติดเครื่องเสียงครับนี่ กับกล้องหน้า กล้องหลัง แล้วกล้องบันทึกหลังครับ3 ตัวแต่กำลังดูว่าผมมีกล้องหน้ากล้องหลังอยู่แล้วบันทึกหน้าหลังอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอจะดูว่าถ้าเราใช้กล้อง Android มันจะดีไหมนะครับเพราะผมต้องเสียไอ้ที่จิตบุรีไปอันนึงเนี่ยตรงเนี้ย ไปครั้งแล้วเนาะ นะครับก็เมื่อวานก็ไปทำ กุญแจ keyless มาแล้วมันมีชุดเดียวนะครับ ก็ถามราคาที่ร้านคีช็อปมานะครับตรงลำลูกกา พหลโยธิน58เนี่ย เขาบอกว่า ถ้าทำกุญแจอย่างเดียว ก็ 1,500 แล้วครับ ประมาณนั้นเนาะบวกลบลองโทรไปถามดูนะครับ แต่ก็เลยเพิ่มเป็น keyless ไปเลยครับก๊อปปี้มาเลยครับ ก็ราคาก็ลองถามที่ร้านดูครับถ้าเกิดใครมีกุญแจ keyless ชุดเดียวเนาะเราต้องการก๊อปปี้เก็บไว้นะครับ ราคาไม่แพงครับ โดยทั่วไปก็ทำประกันชั้น3แล้วเรียบร้อยนะฮะก็ภาษีต่อเรียบร้อย ระบมีครบครับเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ 2.4 ผมว่า รถที่กำลังดีครับเหมาะ นะยิ่งสีขาวมุกด้วย สวยครับ แล้วก็ใช้น้อยนะครับเอาไปติดแก๊สเนี่ย น้ำมันคงไม่ไหวสำหรับผมแน่ๆครับ <laughs> ครับผมว่าติดแก๊สรุ่นนี้นะครับข้อดีอย่างคือสายพานราวลิ้นอ่ะหรือสายพาน timing มันเป็นโซ่นะครับใช้โซ่ ไม่ใช่สายพานนะครับเพราะฉะนั้น หมดปัญหาเรื่อง โซ่ สายพานขาดไปได้เลยครับแล้วก็ทนทานมากครับเครื่องตัวนี้เขาวิ่งกันไปล้านกิโลแล้วนะครับแล้วก็ยังวิ่งอยู่ด้วยปัจจุบันนะฮะใช้แก๊สวิ่งด้วยครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเซตดีๆเซตแก๊สดีๆดูแลรักษาตามระยะเนี่ยผมว่า โอ้โหใช้งานได้ยาวครับ แล้วรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกในคลิปอื่นๆเนอะมันเป็นรุ่นที่เซ็กซี่มากครับคือถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อครับแต่เป็นสาวก็สวยอะ มันไม่มีมันเหลี่ยมคมมันพอดีพอดีเลยครับ ไม่มีเหลี่ยมเกินไปแล้วไม่มนเกินไปครับเป็นรุ่นกลางๆฮะถ้ารุ่นใหม่มัน ใหม่กว่ามันเป็นเหลี่ยมแล้วครับมันเขาชอบเป็นเหลี่ยมกันอะแต่ผมไม่ชอบเนาะ ราคาก็สูงกว่านะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกันนะฮะแต่ว่าถ้ารุ่นใหม่กว่าเครื่องยนต์เขาเปลี่ยนไปแล้วเนาะ นะครับ แต่ความคลาสสิกความลงตัวผมว่าด้วยราคาด้วยนะครับ ผมว่า เหมาะเลยรุ่นนี้นะสีขาวด้วย แล้วเป็น 2.4V ด้วยโอ้โห ผมต้องหาไว้ใช้สักคันแล้วเนี่ย ครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวรีวิวการติดตั้ง ตัวเครื่องเสียงให้ดูครับสวัสดีครับ
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวลองกันใหม่ป่ะล่ะพี่
ฮะ
เพราะผมชอบอ่ะ
ครับผมรีวิวเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งได้ประมาณ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ โอเค ก็ ถ้าเทียบกับ 2.0 เนี่ย ผมว่าน่าจะพอๆกันนะหรืออาจจะประหยัดกว่าเดิมหน่อยแต่ผมวิ่งช้านะครับ แต่ว่า <clears throat> ตอนนี้น้ำมันมัน 37 เนาะ 37 กว่า ก็ อาจจะต้องพิจารณาไปติดแก๊ส <laughs> อาจจะต้องไปติดแก๊สด้วยแหละ ไม่ต้องดูแล้วครับ <coughs> ก็ติดต่อที่ร้าน Engineer Gas เรียบร้อยแล้วครับเนาะ Engineer Gas ไว้นะครับก็น้องต้อมก็ดูแลอย่างดีครับ การใช้งานเครื่อง 2.4 เนี่ย สิ่งที่มันต่างจาก เดิมก็คืออัตราเร่งนะฮะ อัตราเร่งก็จะดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ดีกว่า 2.0 อย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะแล้วก็มีระบบเนี่ย 2.4 ตอนคืนก็จะมีระบบ มีไฟส่อง น้ำตาให้ด้วยนะครับทั้งสองเนี่ย เพื่ออำนวยความสะดวกเนาะในกรณีที่เราติด จอด P อยู่เนาะก็มีไฟส่องนะครับ ดับเครื่องก็มีนะครับจนกว่าเราจะล็อก เนาะก็จะอำนวยความสะดวก ได้ครับใช้มาประมาณ3วันเนี่ย เครื่อง โอเคเลยครับเครื่องรุ่นนี้ 2.4 เนาะ ดีมากเลยครับ ก็ไม่รู้จะเชียร์ยังไงเพราะว่า 2.0 ก็ดีครับอันนี้ดีกว่าอีกครับ อาจจะกินน้ำมันพอๆกันนะเพราะว่ากำลังเครื่องดีกว่าครับ167แรงม้าครับเนี่ยแล้วก็ ดูอัตรากินน้ำมันเนาะ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ เครื่อง 2.4 ลิตรเนาะแล้วก็แบกน้ำหนัก เยอะขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ เกียร์รุ่นนี้ก็จะเป็น Tiptronic นะครับก็คือสามารถที่จะ เนี่ย บวกลบบวกลบได้ตรงนี้เห็นไหมฮะ นะบวกลบบวกลบได้เนาะ ก็เหมือนสมัยใหม่เนาะแต่ว่านี่คือ10กว่าปีที่แล้วนะครับ10กว่าปีที่แล้วเนาะ ก็ ใช้งานสะดวกครับทนทาน เกียร์ไม่มีปัญหาเลยครับนิ่มมากเป็นรถที่วิ่งประมาณ 170,000 กิโลโอ้โหวิ่งน้อยนะครับ แล้วก็ติดจอ Android มาก็ โอเคครับเอาไว้ดู YouTube หรือทำงานก็ได้เนาะ ตอนที่รถติดอยู่นะครับ ผมก็เอาไว้เรียนภาษาอังกฤษด้วยนี่นั่นเนาะ ว่านไปครับเอาไว้ดู ข่าวสารอะไรต่างๆได้ครับ ก็ใช้วิธีแชร์ hotspot ได้นะฮะ แต่ถ้าติด รุ่นที่มันใส่ซิมได้ก็จะแพงกว่านี้เท่าตัวครับ ประมาณ10,000ฮะ อันนี้ก็เอาติดกล้องถอยหลังก็พอเนาะ ครับ ก็เป็นรีวิวเบื้องต้นในการใช้งานมา3วันละนะครับ ก็เดี๋ยว คาดว่าจะเอาติดแก๊สในวันพรุ่งนี้นะครับ ร้านเอนจิเนียร์แก๊สนะครับ จองไว้แล้วครับเรียบร้อยตัวท็อปนะครับรางฮาน่า ถังโดนัท54 ลิตรนะครับ ติดไว้ก่อนครับตอนนี้น้ำมันอาจจะลงเนาะแต่มันก็ต้องขึ้นมาอยู่ดีครับผมว่า ถ้าเทียบน้ำมันแล้วเนาะ ก็น่าจะ คุ้มกว่านะครับขอบคุณครับ